รูปสามเหลี่ยมที่ให้มาเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือไม่ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นยังไงฮะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราสามารถการันตีมันจากสองข้อมูลนี้ได้ไหมก็ไก่บอกผลรวมมุมภายในคือหนึ่งร้อยแปดสิบ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านยาวเท่ากันอ่าคู่ไหนก็ได้ และถ้ามันเท่ากันหมดทั้งสามด้านล่ะพี่ อันนั้นคือสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสามเหลี่ยมหน้าจั่วเช่นเดียวกันเนี่ยสามเหลี่ยมหน้าจั่วคู่นี้ยาวเท่ากัน มันอาจจะเป็นแหลมๆแบบนี้ก็ได้ หรือหรืออาจจะเป็นหน้าจั่วแบบเตี้ยๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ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 อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับคือมันไม่ได้หันด้านเท่ากันขึ้นข้างบนมันมีหลายฟอร์มนะครับแต่มันเป็นหน้าจั่วก็ไก่บอกผลรวมของมุมภายในคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้แค่ข้อมูลนี้การันตีได้เลยไหมว่าไอ้รูปนั้นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่ๆได้ไหมครับ ไม่ได้ครับเพราะสามเหลี่ยมทุกรูปบนโลกใบนี้มีผลรวมของมุมภายในเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่หน้าจั่วก็มีมุมภายในเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นเดียวกันดังนั้นคือมันเข้ารอบหมดเลยทั้งนี้และที่ไม่ใช่อันนี้ด้วยนะครับกอไก่ใช้ไม่ได้พอกอไก่ใช้ไม่ได้ปุ๊บตัดช้อยได้แล้วสองข้อตอนนี้คือข้อไหนกับข้อไหนอะลองตัดดูฮะตัดข้อหนึ่งทิ้งข้อแรกเลยตัดข้อไหนได้อีกข้อหนึ่งตัดข้อสี่ครับเพราะข้อสี่บอกว่าใช้ข้อไหนก็ได้ไม่ได้ครับข้อกอใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้มีเหลือแค่ข้อสองข้อสามแล้วก็ข้อห้านะครับเอาละมาลองดูขอไข่ดิมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก เฮ้ยถ้าบอกว่ามีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแสดงว่าเข้ารอบแค่ไอ้สีเขียวดิใช่ป่ะเพราะดูทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะมีแค่รูปนี้แหละที่มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากอีกสองอันนั้นไม่มีมุมฉากเลยแต่เอ้าสีฟ้ากับสีชมพูเป็นหน้าจั่วไหมเป็นเอ้าถ้าอย่างนี้ขอไข่ใช้ได้ไหมไม่ได้ครับถึงไม่มีมุมฉากก็เป็นหน้าจั่วได้ดังนั้นขอไข่ก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วตัดข้อสองทิ้งได้อีกเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับเหลือข้อสามกับข้อห้าเลือกข้อไหนดีข้อไหนห้า ห้าอีกแล้วเหรอ <laughs> ไม่แน่นะอาจจะสลับมาเป็นข้อสามก็ได้นะ <laughs> พี่ถามน้องหน่อยว่าถ้าเราใช้สองข้อมูลนี้มายืนยันมาพิสูจน์ว่ารูปนั้นเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วน้องว่าไอ้สามเหลี่ยมฟ้าชมพูเขียวตรงนี้มีอันไหนบ้างที่เข้ารอบมันจะมีแค่อันเดียวอ่ะก็คือสีเขียวถูกปะซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าไอ้สีฟ้ากับชมพูมันก็เป็นหน้าจั่วเหมือนกันดังนั้นข้อมูลกกับข้อมูลขอไม่สามารถเอามาใช้ได้ถ้าเอากกับขอมาใช้นะไอ้สีส้มนี้ก็ต้องเป็นหน้าจั่วสิเนาะถ้าเราใช้แค่กกับขอถูกไหมดังนั้นข้อมูลสองข้อมูลนี้ไม่มีประโยชน์ครับให้มาก็ไม่สามารถเอามาใช้การันตีได้เออที่จะการันตีได้มันต้องมีสองด้านยาวเท่ากันนะครับตอบข้อห้าอีกแล้ว ไม่ต้องคำนวณเยอะครับ part เนี้ยแต่น้องต้องแม่นเรื่องของคุณสมบัติบทนิยามต่างๆเนาะอ่าอาจจะลืมไปบ้างแล้วเนาะพวกเนื้อหามอต้นใช่ไหมอ่ะมาลองเรื่องโจทย์ปัญหาก่อนดีกว่าเดี๋ยวจบเรื่องนี้เราก็จะได้ไปกินข้าวกัน